ดี ไหนละความสุข สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนกัน จงอย่าเป็นคนเห็นแก่ตัว และเมื่อมีโอกาสให้ความช่วยเหลือผู้อื่นด้วย เพราะโลกนี้เต็มไปด้วยผู้ยากไร้ การแบ่งเบาความทุกข์ยากของผู้อื่น เป็นเกียรติยศที่เราจะได้รับในภายหน้า ถ้าหนูทำอย่างนี้ จะเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวาน และมีความละอายต่อบาป และทำให้ผู้คนจำนวนมากมีชีวิตที่สดใสขึ้นบ้าง จากนั้นหนูจะไม่มีชีวิต อยู่อย่างที่พวกผู้หญิงโดยมากเป็น คืออยู่อย่างไร้ค่า ตอนนี้ผมจะให้คำแนะนำแบบรุ่นเก่า และมอบบางอย่างที่มีคุณค่า หนูเห็นกระดาษชิ้นเล็กๆอันนี้ไหม มันเรียกว่าเช็ค เมื่อเราจากไปแล้ว จงมอบกระดาษนี้ให้แก่พ่อของหนู แต่อย่าก่อน